สุกคาต้นเหลืองหุยเลยครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ สุกคาต้นนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับ สุกคาต้นเหลืองหุยเลย สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee เช้าๆมื้อวันจันทร์นี้ครับผม Konluk lamchee จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งในส่วนของไว้มะนาวหน้าบ้านนะครับ ที่ปลูกไว้2ต้นนะครับ หลังจากน้ำท่วมมาแต่ทว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีหน่วยพอให้เก็บอยู่เก็บกินนะครับบ่ได้ซื้อได้หาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง พี่น้องท่านผู้ชมแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในส่วนของที่พี่น้องปองปายเห็นอยู่ในขณะนี้คือ บักนาวอยู่หน้าบ้าน Konluk lamchee นะครับ หลังจากที่ว่าน้ำท่วม2รอบ แต่ทว่าต้นบ่ตายครับ โชคดีนะครับ ยังมีอยู่2ต้น แต่บัดนี้นะครับ พี่น้องหน่วยบักนาวกำลังจะเริ่ม ออกหน่วยนะครับ ออกหน่วยหน่อยๆนะครับ บางหน่วยกับหน่วยใหญ่ นะครับ พี่น้อง กำลังออกเห็นบ่ครับนี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของเขี้ยดอกผักดอกคิกนะครับ หรือว่าดอกขจรนะครับมันตาย นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดกอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้หดน้ำ แต่ว่าพี่น้องเบิ่งหน่วยนี้ หน่วยนี้จะเป็นรุ่นที่ว่าออกตะโดดแล้วนะครับนี่รุ่นคงจะเป็นรุ่น2นะครับนี่ สุกคาต้นเหลืองหุยเลยครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ สุกคาต้นนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับ สุกคาต้นเหลืองหุยเลย เห็นบ่ครับพี่น้องปองปาย <laughs> กะพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ต้องซื้อต้องหา นะครับเรียกได้ว่ามีบักนาวอยู่2ต้นนะครับ กำลังจะเริ่มดกนะครับเพราะว่าน้ำบ่ค่อยได้หดปานใดนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม นี่ครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ หน่วยใหญ่สิก็มี นะครับ อันนี้ก็กำลังจะออก หน่วยอ่อน นะครับ อันนี้สุกแล้ว เหลืองไอ้ไฮเหลืองอุ้ยแล้วครับพี่น้องนี่สุกคาต้น ก็มีหลายรุ่น หมูออกดอกนี่ก็มีนะครับ พี่น้องออกดอกจังซี่เห็นบ่ ออกดอกจังซี่ก็มีครับ ก็เรียกได้ว่าพอได้เก็บอยู่เก็บกินบ่ได้ซื้อได้หานะครับ พี่น้อง ก็เรียกได้ว่าจะน้อยกันเข้าช่วงฤดูบักนาวแพง หน่วยละ2 บาท3 บาทพุ่นเลยครับนี่ นี่ครับก็มีลักษณะจังซี่แหละครับ พี่น้องพอได้ อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะกำลังจะออกดอกนั่นครับ พี่น้องเบิ่งในส่วนของเนี่ย อันนั้นดอกผักดอกคิกครับนั่น ผักดอกคิกหรือว่าดอกขจรนะครับเนี่ย อันนี้เป็นผักดอกคิกที่เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลูก นะครับ เดิมที่ตรงก้อนพื้นที่ตรงนี้ที่ Konluk lamchee จะมาปลูกบ้านนี่จะเป็น ป่า เป็นสวนหย่อมนะครับ เป็นสวนหน่อย ก็มีเขี้ยดอกผักดอกคิกหรือว่าดอกขจรเนี่ยครับพี่น้องมันจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ สามารถเก็บไปลวกกินกับแก้วก็ได้ <laughs> กับป่นกับแก้ว เช้านี้ผม Konluk lamchee กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งในส่วนของหน่วยบักนาวนะครับ บ่ค่อยได้ใส่ใจปานใดครับพี่น้อง ก็เรียกได้ว่าปลูกธรรมชาตินะครับ น้ำใน การให้น้ำให้ท่าก็บ่ค่อยได้เน้นปานใดครับ ให้แน่บ่ให้แน่ แล้วแต่มันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรอบๆต้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้หาเพิ่น ถ้าเกิดว่าช่วงฤดูบักนาวแพง ก็หน่วยละ 3 บาท 4 บาท หน่วย 5 บาทก็มีครับช่วงหนึ่งนะครับ ผักดอกคิกเด้อครับพี่น้องป้องปายเห็นบ่ครับ ผักดอกคิกหรือว่าดอกขจรนะครับ ว่าเดี๋ยว Konluk lamchee จะพาไปเบิ่งอีกช่วงหนึ่ง เดี๋ยวผม Konluk lamchee จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ทางด้านติดริมรั้วนะครับผมพี่น้อง อันนี้จะเป็นในส่วนของหอมนะครับ ที่ผม Konluk lamchee เอาดินเกษตรมาไว้ถุงหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ใส่ในส่วนของเมล็ดหอมนะครับ เป็นที่ว่าทางร้านเกี่ยวกับผลิตผลทางการเกษตรที่ว่าเพิ่นขายเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะครับ ผม Konluk lamchee ก็เลยซื้อมาหว่าน อันก็บ่ค่อยได้หดคือเก่าพี่น้อง บัดนี้หว่านถิ่มไว้ก็พอได้เก็บอยู่เก็บกินนะครับ แปลงน้อยๆนี่ครับ บ่ได้ซื้อได้หาเพิ่นนะครับ พี่น้องป้องปาย เป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครัวน้อยๆครับ ก็เบิ่งมันจะอวบเด้พี่น้อง เบิ่งลำหอมมันจะอวบ พุ้นล่ะ อวบ อวบใหญ่เลยครับ ลำหอมเห็นบ่พี่น้อง พุ้นล่ะ ต้นหอม พอได้ใส่ป่นใส่แจ่วครับพี่น้อง นี่ พอได้ใส่ป่นใส่แจ่ว เห็นบ่พี่น้อง พุ้นล่ะ อวบบ่พี่น้องว่า ป๊าด เบิ่งลำหอมเด้อพี่น้อง อวบ ก็พอได้อยู่ได้กิน เก็บอยู่เก็บกิน ใส่ป่นใส่แจ่วครับ นี่ครับพี่น้อง หว่านนะครับ สังเกตผม Konluk lamchee หว่าน หว่านทิ้งๆไว้ก็หดน้ำแน่ บ่หดน้ำแน่นะครับ เห็นบ่ มันจะบ่อยู่ลึก ฮากมันจะนอนจังซี่ครับพี่น้อง บ่คืออันหอมที่ว่าเฮาปลูกฝังเอาหัวลงดินเด้ครับพี่น้อง อันนี้หว่านเอา พุ้นล่ะพี่น้อง เบิ่งต้นหอมดู อวบ ลำอวบ ต้นอวบ โอ้ มื้อนี้ผม Konluk lamchee กับพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งสวนหย่อมหน้าบ้าน พืชผักสวนครัว พอได้เก็บได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่ก็ต้นบักนาวนะครับ ทางนี้ก็บ่ค่อยเป็นหน่วยปานใด เพราะว่าผม Konluk lamchee บ่ได้ใส่ใจให้น้ำรดน้ำนะครับ สายยางบ่ได้ต่อมาฉีดนะครับ ก็จะมีแน่หน่วยเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ต้นน้อยนะครับ ต้นน้อยก็จะมีลูกบ่ค่อยดกปานใด เพราะว่าน้ำท่วมไปหว่างปลายปีวันหนึ่งนี่ครับ สองรอบ แต่ว่าบ่ตายนะครับพี่น้อง ก็มีต้นนี้ต้นน้อย อันนั้นต้นใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่ต้นนั้นก็หักไปแล้ว เบิ่งดูครับพี่น้องป้องปายหน่วยบักนาว หน่วยใหญ่เติบเลยครับนี่ คันแม่นสมัยช่วงที่ว่าบักนาวแพงกันหน่วย 4 บาท 5 บาทพุ้นล่ะนี่ นะครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ค่อยเป็นหน่วยปานใด นี่ครับ ง่าหักง่าลั่นไปจั่งซี้แหละครับพี่น้อง <laughs> หลังจากกันงานศพแม่ผ่านไป บ่ค่อยได้ใส่ใจดูแล เช้านี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อันนี้จะเป็นในส่วนของต้นหว่าน <laughs> ปลูกแจมปลูกแซมกันไปพู้นพี่น้อง ปีที่แล้วดกหลาย ก่อนน้ำมาท่วมดกจนง่ากองเลย เนี่ย ผม Konluk lamchee บ่ค่อยได้หดน้ำนะครับพี่น้อง อันนี้หน่วยมันอยู่นำพื้นนี่สินะครับ พอได้เก็บอยู่เก็บกินนะครับ พุ้น ทางพุ้นก็มีหน่วยน้อยๆ คอลอขี้แหล บ่ค่อยได้ใส่ใจหดน้ำปานใดครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยดก ประกอบกับในส่วนของน้ำมันท่วมไปปีที่แล้วนี่เนาะ บ่ค่อยดกครับปีนี้ แต่ว่าก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกติ พอได้ใส่ป่นใส่แจ่ว อันนี้ก็หน่วยใหญ่ มันจะเป็นบักนาวพันธุ์ใหญ่บ่พี่น้อง แต่ว่าเปลือกมันจะหนาแหน่จักหน่อย เห็นบ่คุณครับ เห็นบ่ เปลือกมันจะหนาแหน่จักหน่อย เป็นบักนาวพันธุ์ใหญ่ พอได้อยู่ได้กินพุ้นพี่น้อง โอนโตนเอ็นเตียนอยู่ แต่ว่าคันช่วงที่ว่าน้ำบ่ทันได้มาท่วม จะง่าหนึ่งก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แต่บัดนี้มันจะลั่นน้ำจั่งใดจั่งใดบุเนาะ ก็บ่ค่อยดกปานใดปีนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ มันจะเป็นหน่วยน้อยๆ สิ มีหลายรุ่น มีหลายรุ่นนะครับ นี่จั่งซี้ครับ ก็มีหน่วยน้อยๆ คละด้วยหน่วยใหญ่แหน่จักหน่อย นี่ครับ พอได้เก็บอยู่เก็บกินนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม นี่ ก็บ่ค่อยดกปานใดหรอกครับ แต่ว่าจะดกด้านฝั่งที่ว่าให้น้ำหลาย นี่หน่วยจั่งซี้แหละครับพี่น้องอยู่ ปีที่แล้วดกคักพี่น้อง กินก็บ่ทัน เบิ่งครับ พี่น้อง เบิ่งสิพาไปเบิ่งบักนาวลาย <laughs> ลางเทื่อดกหลายก็หล่นถิ่มนำพื้นดินนี่แหละ มาเก็บเอา มันสุก แต่ว่าให้สุกเหลืองๆ สิครับ เพราะพอหน่วยมันสุกเต็มที่มันงอม มันเหลืองสิก็จะหล่นลงพื้น เอามาเก็บเอา บ่ได้ต่อยยาก แต่สิพาไปเบิ่งบักนาวลาย ต้นเดียวกันนี่แหละครับ จั่งซี้พี่น้อง กิ่งหนึ่งก็มีสามหน่วย ดกแน่ บ่ดกแน่ เพราะว่าบ่ค่อยได้ใส่ใจให้น้ำให้ท่ามันปานใดครับ นี่ครับ หน่วยน้อยๆ สิก็มีนี่ คละกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ดกแน่บ่ดกแน่ นี่ครับพี่น้อง บักนาวขาว <laughs> เหมือนบักนาวลาย มันจะเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ นี่พี่น้องป้องปายเห็นบ่นี่ พี่น้องท่านผู้ชมเห็นบ่ มันจะนาว มันจะเป็นหน่วยลักษณะนี้ครับ จะหน่วยขาวๆ ตอนแรกว่ามันหน่วยหยัง หมู่เขาหน่วยเขียว แต่ว่าสองหน่วยนี่ จะเป็นออกหน่วยอันมนๆ นี่ครับพี่น้อง อยู่เลาะกำแพง มันจะเป็นหน่วยมนๆ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าหน่วยใหญ่อยู่ มีสองหน่วย นี่ครับ โอนต้นพัฒนาเลยนี่ บักนาวขาว บักนาวมน บักนาวลาย <laughs> เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องป้องปายนะครับ กลับมาพบมาพ้อกันใหม่ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ให้พี่น้องป้องปายอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทอง กลับมาพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ